สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนานะครับวันนี้มาอยู่ฉากดำกันฮะสวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ <coughs> นะครับใครมาถึงแล้วเชิญรายงานตัวได้นะครับ นะก็ย้ำอีกครั้งนะสำหรับคลิปไหนที่ไม่สามารถดูย้อนหลังได้ใน Vihok News ก็ติดตามได้ใน Vihok Time นะฮะสำหรับทางเว็บไซต์ตอนนี้ วี หก ดอท คอม เนี่ยนะฮะก็ มีการพัฒนาขึ้นนะฮะมีข่าวรูทีนข่าวทั่วไปมากขึ้น นะครับมีข่าวกระแสมากขึ้นสำหรับ Vihok News ก็เป็นเรื่องของข่าวการเมืองเว็บไซต์ Vihok News ก็จะมีสองเว็บไซต์นะครับที่ เราจะทำร่วมกันนะของสำนักข่าว Vihok News นี่แหละนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นประเด็นที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้เลยว่าเป็นประเด็นร้อนๆ ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่านะไอ้แมวพันตำรวจโททักษิณ นะเป็นด็อกเตอร์ทักษิณเนี่ยนะนะถูกถอดยศไปแล้วนี่ นะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยการทำ voice นะเสียง นะคำพูดนะเหมือนจัดรายการ Monday Talk นะเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็จะมาพูดในวันจันทร์นะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า ให้ความรู้ในมุมมองของคนทั่วไปวันนี้เป็นการให้ความรู้ประมาณนั้นเขาก็เริ่มนะคลิปแรกมาละอย่างที่ผมเรียนเมื่อวาน นะครับคลิปแรกมาแล้วเป็นอย่างไรฮะ ลองไปฟังดูฮะ <coughs> เขาพูดอะไร นะน่าสนใจหรือเปล่าก็เอาบางช่วงบางตอนฮะ ทีมงานก็จะตัด แล้วก็เอามาเปิดให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
เป็นห่วงอันหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจในปลายปีนี้ต่อด้วยต้นปีหน้าที่เป็นคศสองพันยี่สิบปีหน้า ดูตัวเลขดีนะฮะสองพันยี่สิบ ทุกคนก็หวังว่าจะทำโน่นทำสำเร็จทำนี่สำเร็จแต่บังเอิญว่า มันเป็นวัฏจักรของระบบการเงินโลก ที่น่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจโลกจะมีปัญหา จะอ่อนแอลงหรือว่าจะเกิดภาวะวิกฤตซึ่งจะเป็นแรงกระแทกใหม่ ต่อเศรษฐกิจไทยซึ่งหนีหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าเราคือส่วนหนึ่งของโลกเราคงจะหนี ภาวะนี้ไม่ได้
นั่นเป็นคลิปแรกนะฮะ เขาพยายามใช้หลัก พูดภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำนะฮะ ก็ เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่ พูดถึง เรื่องของหุ่นยนต์นะที่จะมาแทนที่คน พูดถึงสภาวะเศรษฐกิจ ที่มันจะแย่ลงนะในฝั่งลาตินอเมริกา นะครับ อันที่จริงแล้ว นะในเชิงการวิเคราะห์ก็เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น นะ เรื่องการแสดงวิสัยทัศน์นะในเรื่องของธุรกิจ นะ แต่เรื่องในเชิงวิเคราะห์แล้วผมก็เคยเรียนไปแล้วว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาวะเศรษฐกิจมันจะแย่ ประกอบรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลของไทยเนี่ยใช้ประชานิยมค่อนข้างจะหนัก จะส่งผลกระทบต่อประเทศค่อนข้างจะสูง ปีนี้ก็เท่าจะเป็นการซ้ำเติมนะครับเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันไม่ดี นะครับ อันนี้ผมก็เรียนไปแล้ว นะครับส่วนเรื่องใช้ เอ ไอ ก็คือหุ่นยนต์มาแทนมนุษย์ตอนนี้ผมก็ว่ามันก็คงดาษดื่นแล้วนะฮะเรื่อง เอ ไอ การเข้ามาของหุ่นยนต์นี่มันเป็นเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ปัจจุบันมีมามากแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าพอ เอ ไอ เข้ามามากนะครับ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ <coughs> การเปลี่ยนแปลง ของพฤติกรรมเชิงมนุษย์ก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงมีความจำเป็นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนั่นคงในเชิงการวิเคราะห์ ส่วนในเชิงการสังเคราะห์นั้น ผมเคยเรียนไปแล้ว นะครับว่าในเชิงนัยยะทางการเมืองเป็นเกมบุก นะครับเป็นการส่งสัญญาณบุก ถ้าสังเกตให้ดีฮะ เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกับการชุมนุมใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ประกาศจะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้ง นะครับจะเป็นครั้งใหญ่ นะที่เกิดขึ้น นะก็จะเกิดควบคู่กันขณะเดียวกันเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ มันก็จะมีบังเอิญบังเอิญนะทุกครั้งไปก็จะมีเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะเกิดขึ้น ล่าสุดก็มีการยิงตำรวจทำร้ายตำรวจนะจัดงานก่อการร้าย จัดงานก่อเหตุในงานวันเด็ก นะครับจนมีเด็กได้รับบาดเจ็บ สิ่งเหล่านี้คงสะท้อนนะ อะไรบางอย่างซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกฮะเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งนะไม่ทราบว่าใครลงมือนะแต่บังเอิญบังเอิญทุกครั้งถ้ามีสัญญาณ มีภาพทักษิณมามันก็จะเกิดบังเอิญเนี่ยเกิดเสื้อแดงชุมนุมบังเอิญมันคงจะเป็นความบังเอิญ และมันน่าจะบังเอิญอีกนั่นหมายความว่า ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องระมัดระวังให้สูง นะครับขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ฮะจันทร์โอชา <coughs> บอกว่าไม่ได้ฟังไม่ได้สนใจ นะครับในขณะที่พลเอกประวิตรก็บอกว่า ไม่ทราบ นะไม่ทราบแล้วก็ ไม่ได้มีผลอะไรพูดไปก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศก็บอกจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนี่นี่นั่นก็ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แต่พูดถึงความจริงนะ ตัวเขายังเอาตัวไม่รอดเลยจะมาแก้อะไรคนอื่นนะหลักคิดง่ายๆนะหลักคิดก็คือเป็นการปลุกซึ่งเหตุการณ์นี้โดยเชิงอ้างอิงก็ ปีห้าสอง ห้าสามก็แบบนี้ ก่อนเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลพฤษภาทะเลเพลิงก็แบบนี้นะ ก็จะเป็นปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง สิ่งเหล่านี้นะครับผมเคยทำไมมันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมาผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ให้ทราบนะว่า สาเหตุที่เกิดแบบนี้ขึ้นมาเพราะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์เนี่ยลุงตู่เนี่ย เดินผิดทาง ไปเดินหลักการเมืองที่เรียกว่าเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับก็นี่ก็เป็นตัวแปรให้เห็นว่ามันกำลังเข้าลกเข้าพงเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆซึ่งส่งผลร้ายต่ออะไรส่งผลร้ายต่อประเทศ หายนะเกิดหรือยังเหตุการณ์ระเบิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดติดติดกันสิบกว่าครั้งประมาณสิบเจ็ดครั้ง ในช่วงระหว่างที่มีการประกาศปลดล็อกเนี่ย นะครับ เหตุการณ์การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่กำลังเกิดขึ้นและจะประกาศชุมนุมใหญ่เนี่ย และมันจะชุมนุมใหญ่อีกชุมนุมใหญ่อีกและชุมนุมใหญ่อีกเรื่อยๆเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ประกาศที่จะมีการเลือกตั้ง สิ่งนี้คงเป็นตัวบ่งบอกเป็นตัวบ่งชี้นะผมเรียนให้ทุกท่านทราบเป็นตัวบ่งชี้เป็นตัวบ่งบอกให้เห็นชัดนะครับว่า ปฏิกิริยาเหล่านี้ถ้ามันเดินหลักผิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถามประเทศกำลังเข้าสู่อะไรจะเรียกว่าหายนะหรือเปล่าก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาเองแล้วกันนะมันเข้าโหมดนี้เรียบร้อย ด้วยตัวมันเอง นะครับพอเข้าโหมดแบบนี้ด้วยตัวมันเองเราควรจะทำยังไงผมก็เคยเรียนอธิบายไปแล้วนะบางคนบอกว่า ฟังผมแล้วรู้สึกเศร้าใจจังเลยนะครับไม่มีทางออกก็เหลือประเทศไทยมีประเทศไทยมีทางออกผมเคยเรียนเรื่องทางออกแล้วผมรู้แล้วมันจะมาอย่างนี้ เพราะเราสังเคราะห์ไว้หมดแล้วไงว่ามันจะเป็นแบบนี้และมันจะต้องเป็นอีกแล้วมันจะต้องหนักขึ้นเพราะมันมีปรากฏการณ์เหล่านี้มาก่อนแล้วนะครับถ้ายังเดินเกมการเมืองแบบนี้วิธีการแบบนี้เอาชนะกันแบบนี้ไม่มีทางไม่มีทางที่จะสงบ มันจะรบกันไปรบกันมาสู้กันไปสู้กันมาผัดกันแพ้ขัดกันชนะแบบนี้ นะครับและมันจะส่งผลกระทบต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวในรัชกาลนี้และก็ในรัชกาลหน้า ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดนะผมเรียนมาก็เรียนด้วยความหวังดีเรียนด้วยความปรารถนาดีมาตลอดว่ามันทำไม่ได้อันไหนทำได้มันก็เอ้ยดีดี อันนี้ดีก็ทำเลยอันไหนไม่ดีก็ไม่ดี นะครับก็ต้องเรียนให้หุ้นส่วนได้ทราบกันสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนว่า เข้าสู่โหมดการแตกหักทางการเมืองนะเหมือนกับหลายประเทศนะครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอมการแตกหักทางการเมืองทั้งในพระนคร ทั้งในภาคใต้ ย่อมเกิดความไม่สงบเกิดขึ้นอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้าทั้งหมดแล้ว นะครับนี่คือความจริงนะที่กำลังเกิดขึ้นและแน่นอนทางออกของประเทศไทยมีไหมมีแต่อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายฮะ จะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะฮะและประเทศนี้ยืนยันปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มิใช่นายกรัฐมนตรีเป็นประมุข ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ